สวัสดีค่ะ เจาะตลาดในช่วงภาคบ่ายในรายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นค่ะ อยู่กับ THANAWAN PANTHACHOT นะคะ สดจากสตูดิโอดาวทาวที่สยาม Discovery Center ค่ะ ช่วงนี้ประเด็นทางการเมืองดูเหมือนว่าจะร้อนแรงนะคะ แล้วก็อาจจะมีผลเชิงจิตวิทยาต่อการลงทุนบ้างนะคะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ ก็ต้องไปดูปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น fund flow หรือว่าภาพรวมของการเคลื่อนไหวของ SET Index ไทยนะคะ ที่มีการเคลื่อนไหวจากหลายๆ ปัจจัยเราจะต้องมาวิเคราะห์ และกำหนดกลยุทธ์ไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อช่วงเช้าเราเห็นภาพของดัชนีหุ้นไทยแกว่งตัวสลับลบสลับบวกนะคะ ปิดในช่วงครึ่งเที่ยงกรอบค่อนข้างจะจำกัดค่ะ ปรากฏว่าบวกขึ้นมาได้ไม่ถึง หนึ่ง จุดค่ะ ดัชนีมีมูลค่าการซื้อขายประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ ปิดไปในช่วงครึ่งเที่ยงที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองแปด จุดค่ะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ ตัวแรกหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ที่เข้ามาเทรดเมื่อวานนะคะ ขึ้นมาเมื่อวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าวันนี้มาต่ออีกนะคะ บวกขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ยืนที่ สิบบาทแปดสิบ สตางค์ตามติดด้วย K-Bank ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ จัสมินลงไป สิบห้า สตางค์ในช่วงเช้านี้นะคะ ยืนที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ แบงก์กรุงเทพบวก ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนตัวของ เค ที บี ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศนะคะ เมื่อคืนนี้กรอบของดัชนีดาวโจนส์ปิดในแดนบวกค่ะ ล่าสุดฟิวเจอร์อยู่ในแดนลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฟิวเจอร์ล่าสุดค่ะ ลงมาอยู่ในแดนสีแดงกันหมดเลยนะคะ ส่วนภาพของยุโรปเองนะคะ ฟิวเจอร์ล่าสุดก็อยู่ในแดนสีแดงด้วยเช่นกันนะคะ มาดูที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียค่ะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนสีเขียวนะคะ อย่างนิกเกอิโตเกียวบวกขึ้นมาได้ สามสิบห้า จุดนะคะ บ้านเราก็เขียวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขียวเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ทางกลุ่มกปปสเองก็ดาวกระจายไปหลายจุดพอสมควรนะคะ จะมีผลต่อจิตวิทยาการลงทุนในตลาดหุ้นไทยไหม หรือถ้าหากว่าไปดู fund flow ต่างชาติที่เมื่อวานนี้กลับมาซื้อสุทธิแล้ว จะเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้หุ้นไทยไปต่อ แต่ภาพเชิงเทคนิคนั้นจะขัดแย้งกันหรือไม่ ต้องไปพูดคุยกับผู้รู้ค่ะ อยู่ในรายการกับเรานะคะ ท่านเป็นนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ เราอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูภาพตลาดหุ้นไทยนะคะผันผวนเหลือเกิน
ครับ
สลับซื้อสลับขายเมื่อเช้านี้ขึ้นขึ้นลงลงแดงแดงเขียวๆนะคะ
ครับผม
บ่ายนี้โอกาสจะลงหรือว่าจะขึ้นมากกว่ากันคะ
ก็สำหรับ SET Index ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าน่าจะทรงตัวนะครับ ที่แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับ หรือว่าตัวของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับผม
ค่ะ
ทีนี้การลงในรอบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในเหมือนกับวิวนะครับที่เรามองไว้นะครับ
ค่ะ
ผมขอไปที่ดูตัวของชาร์ตนะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะที่เราได้คุยกันนะครับ ตัวของ SET Index นะครับมีแนวต้านสำคัญนะครับออยู่ที่ หนึ่งพ พันสี่ร้อยสามสิบ จุดนะครับแล้วก็มีแนวรับสำคัญเนี่ยที่บริเวณเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญนะครับที่กำหนดเอาไว้ว่าถ้า เซ็ต Index นะครับหลุดแนวรับสำคัญหรือว่าเส้นแนวโน้มขาขึ้นนี้ลงไปนะครับความเสี่ยงในการปรับฐานของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะมีสูงนะครับซึ่ง
ค่ะ
เมื่อ วัน อังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นไปทดสอบนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ว่ายืนไม่ได้นะครับทำให้เกิดสัญญาณขายเนี่ยเกิดขึ้นนะครับผมทีนี้ปัญหาเนี่ยต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นยังไงต่อนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จุดตรงนี้เนี่ยกำลังทดสอบอยู่นะครับแต่ปัญหานะครับก็คือ
ค่ะ
แนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญไปแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเราพิจารณาในแง่ของตัวความเสี่ยงนะครับของตัว Set Index นะครับ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าภาพในระยะยาวนะครับกลับมาให้น้ำหนักของ แนวโน้มขาลงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับกรอบแนวโน้มขาลงนะครับณตอนนี้เนี่ยที่เรากำลัง เจอกันอยู่นะครับกำลังเจอกันอยู่นะครับของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีแนวต้านนะครับสำคัญเลยนะครับอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับแล้วในขณะที่ตัวของแนวรับนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุด
ค่ะ
นะครับเพราะนั้น การทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้นะครับหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันตรงนี้เนี่ยถามว่ามีโอกาสฟื้นไหมก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นมีโอกาสฟื้นนะครับแต่ปัญหาคือ
ค่ะ
จังหวะนะครับของการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยแนวต้านมีจำกัดมากนะครับเพราะว่าแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับในแง่ของการฟื้นตัวขึ้นไปในช่วงสั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผ่านได้ยาก
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นจุดซื้อที่เราสนใจจริงๆนะครับในแง่ของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับแล้วก็โอกาสที่ Set Index จะปรับตัวลดลงนะครับผมให้แนวรับนะครับเอาไว้ที่
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แสดงว่า downside risk ด้านล่างลงไปได้อีกเกือบ สามสิบ จุดเลย
อันนั้นเป็นแนวรับแรกครับ
แนวรับแรกด้วยมีแนวรับที่สองอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้าหากว่า หนึ่งสามห้าศูนย์ ยืนไม่ได้นี่จะลงไปไหนคะ
ในแง่ของตัวแนวรับนะครับที่ผมสนใจเนี่ยก็คือ
ค่ะ
หนึ่งสามห้าศูนย์ กับ หนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ
นะครับถามว่า หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ยเป็นแนวรับที่ผมคิดว่าเป็นจุดซื้อที่ดีมากๆนะครับในแง่ของคนที่กำลังรอนะครับจังหวะในการเข้าซื้อนะครับส่วน
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยผมคิดว่าในระยะสั้นนะครับถ้ามีการลงไปที่บริเวณแนวรับดังกล่าวเนี่ย จะมีการฟื้นตัวที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้า Set Index นะครับไม่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับที่ หนึ่งสามเจ็ดห้า เนี่ยได้นะครับ
ค่ะ
พอลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ หรือว่า หนึ่งสามสามศูนย์ ก็ตามการฟื้นตัวนะครับของ Set Index ที่แนวรับสำคัญเนี่ยมันจะทำให้การฟื้นตัวนะครับมีโอกาสกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านของเส้นสองร้อยวัน
ค่ะ ก็คือที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จุด
ถูกต้องครับในแง่ของถ้าหลุดลงไปแล้วแล้วก็แนวรับสำคัญเนี่ยรับอยู่แล้วมีโอกาสฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นจุดซื้อนะครับจุดซื้อผมผมเลยแนะนำว่า
ค่ะ ค่ะแล้ว
หนึ่งสามเจ็ดห้า เนี่ยไม่ใช่จุดซื้อที่ดี
อย่าเพิ่งซื้อนะคะ
ถูกต้องครับ จุดซื้อที่ผมสนใจนะครับก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ครับเพื่อคาดหวังนะครับในแง่ของการฟื้นตัวกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จุด
แสดงว่าตอนนี้กลยุทธ์ wait and see รอก่อนอย่างนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อะไรที่จะเป็นปัจจัยหนุนให้การวิเคราะห์เชิงเทคนิคแม่นยำได้คะเพราะว่าดูฟันโฟต่างชาติก็ดูเหมือนว่าให้น้ำหนักการซื้อต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
ครับ ในแง่ของตัวฟันโฟนะครับผมก็มีตัวของแนวโน้มของค่าเงินบาทนะครับมาให้ดูกันนะครับตัวของทิศทางของค่าเงินบาทนะครับเมื่อเทียบกับตัวของ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับในระยะสั้นนะครับโดยที่ตัวของค่าเงินบาทนะครับมีโอกาสขยับนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ
ค่ะ
สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับเพราะนั้นเมื่อพิจารณาจากโอกาสที่ค่าเงินบาทเนี่ยจะมีโอกาสอ่อนค่าผมเชื่อว่าฟันโฟที่ไหลเข้าเนี่ยยังมีความเสี่ยงนะครับที่
ค่ะ อืม
net sell ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่สำหรับตลาดหุ้นไทย
ค่ะ net sell ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะถ้าอย่างนั้นเองดูเรื่องของปัจจัยการเมืองอันนี้จะกระทบด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ในแง่ของตัวการเมืองนะครับก็ต้องบอกว่ามีผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยที่หลุด
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาก็เรื่องของตัวการเมืองเป็นหลักนะครับทีนี้ผมมี ข่าวดีนะครับแจ้งให้นักลงทุนทราบนะครับก็คือในตัวของตัวเลขนะครับผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งนะครับของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้ก็เท่าที่รวบรวมตัวเลขนะครับตั้งถึงเมื่อวานนี้ประมาณเจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับก็ปรากฏว่านะครับไตรมาสที่สี่ไตรมาสที่หนึ่งนะครับปีสองพันสิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตัวเลขที่ผมรวบรวมมาได้นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้าน
ค่ะ
นะครับปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สี่
ค่ะ
ปี สองพันสิบสาม นะครับประมาณ
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันสิบสาม เนี่ยปรากฏว่ามันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า
ค่ะ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเมืองตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สี่ต่อเนื่องมาไตรมาสที่หนึ่งแต่ปรากฏว่าไตรมาสที่หนึ่งที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ผลการดำเนินงานของตัวตลาดหุ้นไทยเองนะครับบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้แย่กว่าไตรมาสที่สี่
ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่
ไม่ได้แย่กว่าไตรมาสที่สี่นะครับที่ประกาศไปแล้วเพราะนั้นแนวโน้มของไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยที่จะประกาศตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าดีกว่าที่หลายฝ่ายคาดเอาไว้
ค่ะ ค่ะแสดงว่าในมุมมองในระยะยาวหน่อยอาจจะมองว่าดีฟื้นตัวแต่ตอนนี้
นะครับ ฟื้นถูกต้องครับมีสัญญาณฟื้นแน่นอนครับ
ปัจจัยกดดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวโน้มค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอาจจะทำให้ฟันโฟไหลออกบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เรื่องของการเมืองที่อาจจะกดดัน
ใช่ครับ
บรรยากาศพอสมควรแล้วก็ดูจากภาพเชิงเทคนิคที่หลุดในบริเวณแนวรับลงมาก็อาจจะเป็นความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะทำให้เซ็ตปรับฐานในระยะสั้นๆนี้นะคะซึ่ง
ใช่ครับ
ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดแนวรับแรกหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ
ครับ
จุดแนวรับถัดไป หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่ครับ
จุดนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของการ
เข้าซื้อ
ลงทุนในช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ส่วนกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้นะคะ เราจะต้องลงทุนยังไงดีคะ
สำหรับก็ในในในมุมมองส่วนตัวนะครับคิดว่าการ
ค่ะ
wait and see เนี่ยยังคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าเงินเนี่ยถือไว้เนี่ยโอกาสที่หุ้นลงนะครับเป็นจังหวะของการทยอยสะสมผมคิดว่าน่าสนใจนะครับทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเราซื้อตรงนี้จริงนะครับที่หนึ่งสามเจ็ดห้าเนี่ยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
rebound ไป หนึ่งพันสี่ร้อย ถามว่า เมื่อเทียบกับความเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
มันมีโอกาสย่อลงค่อนข้างสูงนะครับในขณะที่ผมเอาตัวเลขของ พี อี ของ Set Index นะครับที่เคยเอามาให้ดูกันนะครับ
ค่ะ
แนวต้านที่ สิบหก เท่านะครับของ พี อี ของ Set Index เนี่ยปรากฏว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งมากนะครับในขณะที่แนวรับนะครับถ้าเราวัดด้วยตัวของการวิเคราะห์ทางเทคนิคเองแล้วก็ดูจากเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยถือว่า สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้แล้วถ้าเราเทียบนะครับเป็น ตัวของดัชนีเนี่ยแนวรับของ พี อี ของ Set Index หรือว่าตัวของตลาดหุ้นไทยนะครับในแง่ของตัว
ค่ะ
Fundamental เนี่ยมีแนวรับอยู่บริเวณ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ เท่า
ค่ะ
นะครับซึ่งคิดเป็นระดับของ Set Index นะครับประมาณหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
จุด
โอ้โห ดูเหมือนช่างสอดคล้องกันเหลือเกิน
นะครับ เพราะนั้นในแง่ของตัวแนวรับนะครับที่มองไว้แถวแถว
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
Set Index เองที่ดูด้วยตัวของ พี อี เนี่ยเมื่อคิดกลับมาแล้วเนี่ยผมคิดว่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ในแง่ของความเสี่ยงของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันยังมีโอกาสลงไปแถวนั้นอีกครับ
โอ้โห ฟังแล้วหวาดเสียวเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องปรับกลยุทธ์กันช่วงนี้จะเริ่มทยอยเปิดสายค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมทางบ้านคะ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ถึง เก้า นะคะ โทรเข้ามาถามหุ้นกันค่ะ ใครที่รอจังหวะการซื้อหุ้นอยู่ ถึงแม้คุณธีรศักดิ์บอกว่าไม่ใช่จังหวะที่ดีของการซื้อลงทุน แต่ว่าเก็งกำไรยังพอที่จะลงทุนได้นะคะ รวมถึงใครที่อยากจะปรึกษาพอร์ตการลงทุนกับคุณธีรศักดิ์ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกัน เราจะเปิดสายกันตอนนี้เลยนะคะ ส่วนภาพของการเก็งกำไรในช่วงระยะสั้นกันบ้างคุณธีรศักดิ์คะยังพอจะมีหุ้นที่เราสามารถที่จะจับจังหวะเล่นรอบได้ไหมคะ
ครับผม ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการเข้าไปเล่นนะครับเก็งกำไรในช่วงที่ตลาดเป็นมีโอกาสหรือว่ามีความเสี่ยงในการปรับตัวลดลงเนี่ยขอให้จำกัดวงเงินในการเข้าซื้อไว้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวที่ผมสนใจนะครับตัวแรกนะครับตัวแรกจะเป็นตัวของผาแดง
ผาแดงนะคะอ่ะขอดูกราฟผาแดงก่อนนะคะตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะคะ
ครับ พีดีไอ นะครับผม
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูหุ้นที่เราสามารถที่จะเล่นรอบกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม
ถ้าดูจากแนวของกราฟนะคะโอกาสในการลงทุนกลยุทธ์ต้องลงทุนแบบไหนคะ
ครับ ตัวของผาแดงนะครับ การฟื้นตัวนะครับ ถ้าเราพิจารณาในแง่ของการย่อตัวลงมานะครับทดสอบแนวรับที่บริเวณ สิบห้าจุดสองศูนย์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของ volume เองนะครับ volume หรือว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันเบาบางนะครับจึงทำให้การลงไม่ได้น่ากลัว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วล่าสุดนะครับเกิดสัญญาณกลับตัวทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้ตัวของผาแดงนะครับในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสนะครับขึ้นทดสอบแนวต้านที่ สิบสี่ บาทครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
แนวรับผมคิดว่า สิบสาม บาทก็เป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะจุด stop loss ล่ะคะ
จุด stop loss นะครับสำหรับตัวของผาแดงนะครับผมให้จุด stop loss เอาไว้ที่ สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับถ้าผาแดง
ค่ะ
rebound แล้ว ยืนเหนือ สิบสองจุดสามศูนย์ ไม่ได้นะครับผมคิดว่าเป็นสัญญาณขายที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าในแง่ของการฟื้นตัวเนี่ยอาจจะจำกัดเพราะว่า
ค่ะ
volume อาจจะยังไม่เข้ามานะครับผม
ค่ะแต่ถ้าหากว่า volume เข้ามามีโอกาสไปที่ สิบสี่ บาทเลยนะคะเป็นแนวต้านส่วนจุด stop loss สิบสองบาทสามสิบ
ใช่ครับแนวต้านถูกต้องครับ
สตางค์ส่วนแนวรับอยู่ที่
ใช่ครับ
สิบสาม บาท เป็นหุ้นเก็งกำไรเล่นสั้นกันนะคะ คุณผู้ชมก็ต้อง
ใช่ครับ
ต้องมีวินัยในการ stop loss ด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เปิดสายนะคะ
ครับผมใช่ครับ
สายแรกเข้ามารอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพิษคะ
ครับผม สวัสดีครับ
ถามเลยค่ะ
ครับผม ผมจะสอบถามตัวอ่าตัวสวัสด์ครับผม น้องใหม่ครับ
ซื้อหรือยังคะ
ซื้อไปแล้วครับ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ที่
ได้
สิบสิบจุดเก้าครับ
คือไม่ได้ได้ ไอ พี โอ มาใช่ไหมคะ
อ่าไม่ไม่ได้เดียวใช่ครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฟังทางทีวีนะคะ กลยุทธ์ในการลงทุนสำหรับหุ้น ไอ พี โอ จริงๆ ที่เหมาะสมในมุมของคุณธีรศักดิ์แนะนำยังไงดีคะ
ก็สำหรับตัว ไอ พี โอ เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราดูในแง่ของระยะสั้นนะครับผมใช้ตัวของลาย
ค่ะ
สิบห้า นาทีนะครับเป็นตัว
ค่ะ
ดูว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ปรากฏว่าการ สร้างฐานนะครับที่ สิบจุดแปดศูนย์ ถึง สิบเอ็ด บาทของตัวสวัสด์ในวันนี้เนี่ย ปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะนั้นในแง่ของตัวความเสี่ยงนะครับผมให้แนวรับสำคัญเอาไว้ที่ สิบจุดหกศูนย์ นะครับถ้าตัวสวัสด์นะครับปรับตัวลดลงต่ำกว่า สิบจุดหกศูนย์ ลงไปนะครับจะเป็นสัญญาณขาย
ค่ะ สิบจุดหกศูนย์ ถ้าหลุดลงไปหรือว่าปิดตลาดต่ำกว่า
ใช่ครับ
สิบจุดหกศูนย์ให้คัต loss
ถูกต้องครับ จะต้อง
นะคะ
ขายนะครับหุ้นที่ซื้อเก็งกำไรเข้าไป
จะต้องขาย ค่ะจะต้องขายนะคะ
นะครับ ในแง่ของตัวแนวต้านนะครับตัวของสวัสด์จะมีแนวต้านอยู่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ กับ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ เป็นแนวต้านสำคัญครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่สายคุณจิรวรรณนะคะ คุณจิรวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ขอทราบตัว เค ที บี อะค่ะ ว่าแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่อะค่ะ ตอนนี้ทยอยซื้อไปที่ อ่า สิบเจ็ดบาทแปดสิบค่ะ
เค ที บีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เค ที บี รับได้ไหมคะ หรือว่าดูแล้วอาจจะยังไม่ฟื้นหรือเปล่าคะ ตัวนี้ เคที
ตัวของ
บี กรุงไทยค่ะ
เค ทีบี นะครับในแง่ของตัวแนวรับนะครับภาพเป็นหน้าของการ sideway down นะครับทีนี้ตัวของ เค ที บี มีแนวรับนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับเป็นแนวรับนะครับในจังหวะที่ตัวของ
ค่ะ
เค ที บี เนี่ยไม่สามารถยืนเหนือ สิบแปด บาทได้นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับในระยะสั้นผมคิดว่า สิบแปด บาทเนี่ยน่าจะผ่านขึ้นไปได้ยาก
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นในแง่ของความเสี่ยงผมคิดว่า เค ที บี ยังมีโอกาสย่อมาแถวๆ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ อีกสักครั้งหนึ่งครับ
อาจจะมีโอกาสย่ออีก อาจจะรอดูเซ็ตปรับฐาน
ถูกต้องครับ
นะคะอาจจะค่อยไปรอซื้อช่วงนั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะไปรับช่วงไหนดี
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเซ็ตปรับฐานโทรเข้ามาอีกได้ ก็ดู stop loss ของเราทุกวันละกันนะคะ
ได้เลยครับ
อ่านอกจากตัวของสวัสดิ์แล้วขออนุญาตขอคำแนะนำสำหรับตัวของอิชิตันสักนิดนึงนะคะ เพราะเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านนี่ก็น่าจะถือหุ้นอยู่เก็งกำไรช่วงนี้ ถือยาวก็อาจจะหวาดเสียวกันหน่อยนะคะ
ครับผม
ในเชิงของกราฟสำหรับหุ้น ไอ พี โอ ที่ดูเหมือนร้อนแรงต่อเนื่อง จะแนะนำยังไงดีคะ
สำหรับตัวของอิชิตันนะครับ
ค่ะ
แนวรับสำคัญนะครับจะอยู่ที่ สิบเก้าบาทห้าสิบ
ค่ะ
นะครับตัวของอิชิตันเนี่ยรอบนี้ต้องบอกว่าการขึ้นนะครับทำ นิวไฮเหนือ ยี่สิบ บาทขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าในแง่ของตัวเครื่องมือทางเทคนิคนะครับเริ่มเกิดสัญญาณเขาเรียกเป็น negative divergence
ค่ะ
นะครับหรือว่าตัวของเครื่องมือทางเทคนิคไม่ได้ทำ ไฮตามไปด้วยทำให้ตัวของอิชิตันนะครับการหลุด สิบเก้าบาทห้าสิบ ลงไปจะเป็นสัญญาณขายทางเทคนิคครับ
สิบเก้าบาทห้าสิบ นะคะ ถ้าหากว่าปิดยืนไม่ได้โอกาสที่อิชิตันจะขึ้นไปเหนือ
ใช่ครับ
ยี่สิบ บาทในระยะสั้นๆนี้อีกครั้งหนึ่งอาจจะยังไม่มี อาจจะต้องรอก่อน
ใช่ครับ คิดว่ามีโอกาสที่จะลงมาต่ำกว่า สิบเก้า บาทอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วนอกจากหุ้นผาแดงที่แนะนำเก็งกำไรกันเมื่อสักครู่แล้วคุณศักดิ์มีหุ้นแนะนำตัวอื่นให้นักลงทุนลงทุนในระยะสั้นนี้ไหมคะ
สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราสนใจนะครับจะเป็นตัวของ
ค่ะ
Big C นะครับ
ค่ะ
ในแง่ของตัว Big C เนี่ยก็ราคาหุ้นนะครับมีการฟื้นตัวที่แนวรับนะครับบริเวณ หนึ่งร้อยแปดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็ในแง่ของการย่อตัวเนี่ยจะเห็นว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับทำให้แรงขายนะครับตอนนี้ของตัว
ค่ะ
Big C เนี่ยไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณการกลับเข้ามาซื้อที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เพราะนั้นตัวของ Big C นะครับมีโอกาสนะครับขึ้นทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับแต่ว่าเหนือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นไปผมคิดว่าในระยะสักสัปดาห์หนึ่งคิดว่าน่าจะยากนะครับเพราะนั้นถ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปมองเป็นจังหวะขายทำกำไรครับ
ค่ะ ก็เป็นหุ้นแนะนำในวันนี้นะคะ ผาแดงกับตัวของ Big C จะต้องมีจุด stop loss ไหมคะสำหรับตัวของ Big C
สำหรับตัวของ Big C นะครับจุด stop loss ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับถ้ายืนไม่ได้ก็ตัวของ Big C อาจจะขอ stop loss ออกไปก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สัญญาณซื้อเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เพราะนั้นถ้าหลุดต่ำกว่าแนวรับสำคัญที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมคิดว่าความเสี่ยงของ Big C อาจจะมีโอกาสย่อไปแถวๆ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ขายหุ้นตอนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้เซ็ตลงมาแบบนี้แล้ว คนที่ถือ Big Cap อยู่ยังไงต่อดีคะแบงก์ธนาคารพลังงาน
ก็ ผมผมยังคิดว่าในแง่ของตัวความเสี่ยงของตลาดเนี่ยยังมีนะครับถ้าไม่ขายจริงนะครับผมคิดว่าภาพในระยะยาวเนี่ยหรือว่าการปรับฐานในรอบนี้นะครับหลังจากรอบนี้ผมให้น้ำหนักของการปรับฐานเนี่ยเอาไว้ประมาณสองเดือนนะครับเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าการขึ้นนะครับของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Set Index ในรอบนี้เนี่ยสี่เดือนติดต่อกันเพราะนั้นอย่างน้อยๆผมคิดว่าต้องมีสักสองเดือนนะครับเพราะนั้นถ้าทนอึดอัดได้สองเดือนนะครับผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องขาย
อืม
นะครับแต่ปัญหาคือพอเราเห็น
ค่ะ
downside มันเปิดมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่มีหุ้นอาจจะยังพอแบ่งขายบางส่วนออกมาแล้วก็รอซื้อคืนด้านล่างผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีกว่าครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนอาจจะค่อยๆลดพอร์ตก็ได้ หรือถ้าหากว่าไม่ลดพอร์ต ก็อาจจะถือได้ถ้าหากว่าต้นทุนต่ำจริงๆ
ใช่ครับแล้วก็ทนความเสี่ยงของการเมืองไหวนะครับแล้วก็แรงกดดันในแง่ของถ้าราคาหุ้นมันมีการปรับตัวลดลงครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าหากมีกำไรอยู่ก็ควรขายไหมคะ
ควรขายเพื่อถือเงินครับ <laughs> ยังยืนยันครับ
<laughs> ถือเงินแล้วก็ไปรอรับด้านล่าง
ใช่ครับใช่ครับอย่างน้อยๆผมคิดว่าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยมีโอกาสทดสอบนะครับแต่จุดซื้อที่ผมสนใจก็จะอยู่ที่หนึ่งสามสามศูนย์ครับ
ค่ะ มุมมองของจุดเปลี่ยนทางการเมืองน่าจะมีผลต่อดัชนีหุ้นไทยยังไงคะในมุมของคุณธีรศักดิ์
ในแง่ของความเสี่ยงทางการเมืองนะครับถ้ามีข่าวดีนะครับผมคิดว่าการ
ค่ะ
rebound หนึ่งพันสี่ร้อย ยังเป็นจุดขายที่น่าสนใจอยู่นะครับเพราะอย่างน้อยผมคิดว่าต้องใช้เวลาในการ
ค่ะ
ตกลงกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าตกลงกันได้วันนี้พรุ่งนี้เลยนะครับเชื่อว่าต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ เราไม่มีโอกาสทำ new high ใหม่ๆเลยค่ะสำหรับเซ็ตช่วงนี้
ผมคิดว่าให้ตัวของ Set Index เนี่ยผ่านการปรับฐานนะครับผมคิดว่าถ้าลงมาเป็นภาพที่ดีกว่านะครับการขึ้นไปเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะว่าในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยถ้าตัวของ
ค่ะ
Index นะครับทำ New High ในขณะที่ข่าวดียังไม่มีนะครับมันจะเป็นความเสี่ยงที่เมื่อเรากลับเข้าไปซื้อเนี่ยมันจะกลายเป็นโอกาสย่อลงมาแรงแล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาหนึ่งสามห้าศูนย์อีกสักครั้งหนึ่งผมเชื่อว่ายังมีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากจะให้คุณธีรศักดิ์แนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ช่วงนี้ด้วยนะคะ ทั้งพอร์ตเก็งกำไร พอร์ตในระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวด้วยค่ะ
ครับก็ในแง่ของตัวความเสี่ยงของตลาดเองนะครับแล้วก็ตัวของ Fundamental เองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคามันสะท้อนตัวของความผล ข่าวดีไปมากพอสมควรแล้วนะครับในขณะที่ความเสี่ยงของการปรับฐานเองหรือว่าตัวของจังหวะในการย่อตัวของตลาดเนี่ยเพื่อให้ฐานเนี่ยแข็งแรงนะครับเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าการขึ้นเนี่ยมาจาก
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย จุดยังไม่มีการปรับฐานใหญ่เกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งในอดีต
ค่ะ
นะครับถ้าเราไปดูในแง่ของตัวทางเทคนิคเองก็ต้องบอกว่าเวลามันขึ้นสองร้อยจุดนะครับเวลาย่อตัวก็ น่าจะมีร้อยจุดที่ต้องระวัง
ค่ะประมาณ
นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยจุดตอนนี้ก็ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยต้นๆนะคะก็
ถูกต้องครับอันนั้นผมยังให้น้ำหนักของ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมีโอกาสเห็นอยู่ดีครับ
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยถ้วนเหรอคะ
ใช่ครับ
พันสามร้อยถ้วนเลยเหรอคะโอ้โหฟังแล้วก็แอบตกใจนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือว่าจะลงถ้าเรามาปรับพอร์ตให้ดีนะคะวางกลยุทธ์ให้เหมาะสมเราก็จะสามารถทำกำไรได้ในช่วงทุกเวลาเพราะฉะนั้นติดตามในรายการ
จริงครับ ครับผม ครับ
Stop Loss ทาง Nation ที วี ได้ทั้งช่วงภาคเช้าภาคบ่ายและก็ภาคเย็นที่นี่ที่เดียวที่จะเป็นเพื่อนให้กับนักลงทุนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss ในช่วงภาคบ่ายแล้วนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะยังคงเกาะติดการเมืองได้ตลอดทั้งวันค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงสรุปตลาดมาเจอกับธนวันเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเพื่อกำหนดกลยุทธ์การลงทุนต่อในช่วงสัปดาห์หน้านะคะช่วงนี้ธนวันปนโชติคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี และทีมงานทุกคนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ